ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ ข้อความภายในตัวตนของคุณที่อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณโปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ King of Pentacles Nine of Cups Ace of Pentacles ขออีกหนึ่งสำรับนะคะ Three of Pentacles The Sun Temperance พลังงานของคุณดีมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านของอารมณ์ เป็นคนที่รู้จักตัวเอง ไว้ใจเชื่อใจตัวเอง รู้จักคุณค่าในตัวของคุณเองค่ะ คุณทำทุกสิ่งอย่างมีความสุขนะคะ คุณทำด้วยความภาคเพียรขยันอดทนค่ะ คุณสามารถที่จะปรับสมดุลจิตใจของคุณ ปรับพลังงานในร่างกายของคุณให้มีความเสถียรอยู่เสมอค่ะ ทำให้ตอนนี้คุณกำลังดึงดูดกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support คุณค่ะ ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดความมั่นคงในชีวิตที่คุณปรารถนาทุกสิ่งแล้วค่ะ หากคุณต้องการสิ่งไหนอยู่ณตอนนี้นะคะ คุณจะสามารถทำมันได้สำเร็จ คุณจะสามารถที่พบเจอกับสิ่งที่คุณต้องการแล้วนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ